สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ มาสาธิตวิธีการใช้ Mineral Mask นะคะ ก็เพราะว่ามีหลายคนที่ สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะว่าMineral Mask เนี่ย มันใช้ง่ายไหม มันอะไรยังไง แต่จะบอกว่าจริงๆมันใช้ง่ายมากเลย เพราะว่ามันใช้เวลาเพียงแค่ 20 ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีหน้าก็แบบ ยกกระชับเลิศจริงๆอะเคยทำกับเพื่อนแล้วนะ แต่วันนี้ก็แบบจะมาสาธิตทีหนึ่ง นี่ก็คือล้างหน้าให้สะอาด สะอาดแล้ว มากล้าง2รอบเนี่ยนะคะ ก็ Mineral Mask ตัวนี้ ที่จะแนะนำนะคะ คือมันใช้ง่ายจริงๆ กล่องนี้กล่องเดียวนะ เข้าข้างในก็จะมีอีกหลายซอง นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ฮะ เนาะ ก็ แต่เรามีที่แกะแล้ว เพราะจริงๆซองหนึ่งเนี่ย ถ้าใช้กันแบบฟินๆเลยก็ 2ครั้ง 2หน้า ได้2หน้า แต่ป่านใช้ได้เยอะ เยอะเยอะเยอะกว่านั้นเยอะ ได้ถึง4อ่ะ จริงๆ นี่นะคะ ในซองมันก็จะเป็นผงแบบนี้ นี่นะ ให้ดู นี่ นะ เนี่ยมันเป็นผง ผงขาวๆแบบนี้ นี่ยังเหลืออยู่เนี่ย เหลืออยู่มาก จริงๆไม่ต้องใช้เลยเลิศหรูเลย นี่จริงๆ พอเป็นผงดูนะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ จะเป็นผง แค่นี้เอง แล้วก็เอามาผสมกับน้ำแร่อะไรก็ได้ น้ำแร่อะไรก็ได้ในที่นี้ก็ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราดื่มกันนะคะ แต่ป่านตอนนี้ป่านใช้ของ ลาโรสอยู่ มันก็น้ำแร่ฉีดหน้าเหมือนกันนั่นแหละ จะหมดแล้วเนี่ย ก็ฉีดลงไป ในนี้ โอ้ย โอ้โห อยากพูดนิดนึงเดี๋ยว จริงๆน้ำแร่อะไรก็ได้นะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมา แล้วก็ เอา พายคน พาย ก็คนให้เข้ากัน คือใช้ไม่ได้เยอะเลยอะ จริงๆ วันนี้เทน้ำ เอ้ย เทผง มิเนอรัลมาค่อนข้างเยอะนะ ปกติใช้ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าจริงๆนะ บางคนก็ อุ๊ย หนังหน้าฉันแบบเยอะไปหรือเปล่า นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่วันนี้มีเคล็ดลับอีกอันหนึ่ง นอกจากที่จะเป็น น้ำแร่นะ นี่เดี๋ยวขอคนก่อน นี่เห็นไหม ก็คนให้มันเข้าๆกัน แต่ทีนี้มีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่ง คือจริงๆแล้วใช้แค่น้ำแร่ก็พอใช่ปะ แต่ทีนี้เรามีตรงนี้ นี่ รีไวท์ตัวนี้นะคะ มันผลิตจาก ส่วนผสมของว่านหางจระเข้ น้ำองุ่น น้ำ อะไรอะ ทับทิม น้ำเชอรี่ ซึ่งมันมีส่วนผสมที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย จริงๆแล้วเนี่ย เราใช้ดื่ม แต่ว่าวันนี้เราจะมาผสมในนี้ด้วย เพื่อ มันจะช่วยให้ขาวใสขึ้น คือตัวมิเนอรัลเนี่ยมัน ใส่นิดเดียวเองอะ นิดเดียวจริงๆ ไม่ได้ใส่เยอะเลยนะ เห็นไหม นิดเดียวมากๆ เนี่ย เทลงไป มันเลิศ ก็มาผสม เนี่ย คนให้เข้ากัน ใส่ไปนิดเดียวนี่ พอคนแล้วมันก็จะ เห็นไหมคะ เห็นไหม แค่นี้เอง มันก็จะเริ่มละลาย แล้วก็แค่คนให้มันเข้ากัน จริงๆใช้แค่ อุ้ย ใช้แค่น้ำ โอ้ยหกอ่ะ คนแรงไปนิดนึง เนี่ย แค่เนี้ย แป๊บเดียวเห็นปะ ละลายละ ใช้ถ้วยก็ได้ บอกแล้วไม่ต้องไปหรู ไม่ต้องไปสปาไฮโซอะไร ไม่จำเป็น เก็บ ผมนิดนึง เลอะด้วย นะคะ แค่นั้นเอง จริงๆอ่ะ คนอื่นเขาก็จะใช้แปรงกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปั่นไม่ อุ้ย ใช้เป็นไม้พายก็รู้สึกว่ามันคุ้มกว่า เพราะใช้แปรงมันจะไปติดตามทรงตามซอกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เราก็แบบใช้ไม้พายมันจะได้แบบ เต็มหน้า แสงไม่ค่อยมีเลยวะ นี่ เสร็จแล้วก็ป้าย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 ตามหน้าไปอะไรอย่างเงี้ย กระจกอยู่ไหนวะ ป้ายไป นี่เห็นไหม แค่นี้ ป้ายทางขึ้นนะคะ พยายามป้ายขึ้น เนี่ย ป้ายป้าย ง่ายๆ แบบอยู่บ้านฟินๆ พักหน้าล้างหน้าไปแล้วก็ เอาผง Mineral Mask พักหน้าใช้แบบอาทิตย์ละ2ครั้ง ช่วงแรกๆก็ได้เนี่ย นี่คือหมายถึงว่าทำเองง่ายๆที่บ้านนะ ทำง่ายๆแบบไม่ ว่างๆอะไรเงี้ย พักหน้าไปอะไรไป 20 นาทีเท่านั้น จะบอกว่า นี่ปั่นว่าใช้พายแล้วมันแบบ มันฟินไปเยอะอะ พยายามทาแนวขึ้นนะคะ อย่าแนวลงนะคะ หน้าเหี่ยวนะคะ หน้าเหี่ยวได้ เพราะมันมีหลายคนชอบถามว่าเฮ้ยมันใช้ยากไหม มันอะไรไหม ก็บอกแล้วว่าไม่ยาก อุปกรณ์ มันไม่มีอะไรเลย แค่เอาน้ำแร่ที่เราดื่มเนี่ย อย่าเอาแพงแค่ไหนก็ได้ มันเป็นน้ำแร่เฮ้อะ เพราะมันคือ Mineral Mask นะ น่าเกลียดนะเนี่ยดูสิ <laughs> ไม่แต่ว่าอยากทำให้ดูว่ามันง่ายจริงๆ ก็ชิวๆป้าใครๆเขาก็ทำกัน อุ้ยต้องป้ายขึ้นลืม ไม่ได้ทาสีบ้าน เนี่ยป่ะ นี่ก็ทั่วหน้าแล้วเนี่ย ยังเหลืออีกอะ เวียนรอบดวงตานะคะ เน้นส่วนที่ เราอยากจะ ยกกระชับ นี่มันทำแบบรีบๆหน่อยนะ เพราะว่า แสงเนี่ยไม่ค่อยดี ไอ้ตรงที่มันมีแสงก็ไม่มีที่จะนั่ง ของเต็มเลย ของเต็มบ้านเลยนะ ของแบบในสต็อกเพียบ ไม่มีที่จะอยู่แล้วเนี่ย นี่ก็ทาไปมันก็เหมือนการพักหน้าป่ะคะ แต่จริงๆถ้าแบบ นะนี่ คืออยากให้ดูว่าแล้วราคามันไม่แพง คือตกซองหนึ่ง200เนี่ยนะ แบบ ใต้ตา ก็ ซองหนึ่ง200ทำได้2ครั้ง อะ เอาแบบถูกๆเลยนะ แต่ว่าป่านทำได้มากกว่านั้น บอกให้ เพราะซองเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย ครั้งที่4ละ เขาบอก แล้วนี้ใช้เยอะกว่าทุกครั้งด้วย คือเราก็สามารถทำได้ทุกวันป่ะ ได้ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจ แต่ครั้งนี้คือพิเศษตรงที่ใส่ รีไวท์ลงไปด้วย เพราะว่า มันมีส่วนผสมที่เมื่อสักครู่อ่านให้ฟังแล้ว จริงๆเนี่ยตัวรีไวท์เนี่ยเอาไว้ทานมันจะช่วยในเรื่องของระบบ ย่อยของ ลำไส้ของอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็มี คือพอระบบมันดีอะระบบข้างในมันดีใช่ปะ มันก็มีผลต่อผิวไง นึกออกปะ พอระบบข้างในมันดีการขับถ่ายดี ลำไส้มันดีอะ มันก็ฟ้องออกมาทางผิวพรรณปะ ใช่ จริง ง่ายๆ ไม่มีอะไรทำเลย ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเยอะเลย ไป เนี่ยเหลือ นี่ยังเหลืออยู่จริงๆ เห็นปะ นี่หน้าเป็นคนหน้าใหญ่แล้วนะ อุ้ยเหลือเยอะเสียดายอะ ทำไงดีอะ ไปตรงไหนดีวะ เสียดายของ ของก็ดีจริงๆ เนี่ยมีพี่จาก ที่อยู่เมืองนอกก็สั่งไปลองแล้วนะ แต่ว่าอยู่ไกลไง อเมริกาไง ก็บอกว่า เอามาทีเยอะๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวดีจริงนะ เสียค่าส่งอีก ดีจริงๆ ให้เพื่อนลองหลายคนแล้ว น้องๆหลายคนก็ติดใจ คือมันไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆจริงๆนะ ของแพง มันก็แพงที่โอเค ไปรับบริการใช่ป่ะ เขาก็แบบ บริการให้เราก็ไม่ต้องทำเอง นู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าทำเองก็แบบ เราก็รู้จุดบกพร่องเราตรงไหนอะไรยังไง แล้วเราก็ทำโห เยอะมากอะ ใช้มือก็ได้นะคะ ตอนทำกับเพื่อนก็ใช้มือนะ ที่บอกแล้ว ปกติถ้าดูดีหน่อยเขาก็ใช้แปรงกัน แต่ว่านี่ไม่ใช้แปรงเพราะลูกกลัวมันจะไปติดอยู่ในซอกแบบ ซอกแปรงแล้วเสียดายของ ยกกระชับ ยกกระชับ นี่ 20 นาทีเท่านั้น เสร็จแล้ว กระจกก็มี ไม่ลงทุนเลย <laughs> ไม่อยากให้ดูจริงๆ ก็หาซื้อง่ายค่ะ สั่งกับปันแหละ ไม่พูดละเดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวละ เนี่ยตามร่องต่างๆนะ ก็ทาไป ทาไป เนี่ยทาไปหมดอะ ให้น้องนัดสวยๆไป น้องนัดก็ทาซะขาวออกเลย โอเค แค่นี้ ทิ้งไว้ 20 นาที แต่ว่ากว่าจะทำป้ายเสร็จก็ 15 นาทีก็ได้นะคะ 15 นาทีทิ้งไว้แล้วก็ ล้างน้ำออก จบ พักหน้าก่อนนะ เดี๋ยวหน้าเหี่ยว โอเคปะ